โชว์
ไม่ทำเหมือนเขาหรอก
เตโชว์อาจารย์แดน
เดี๋ยวอยู่ด้วยกันไม่ได้อีก
อ่า เอาวันนี้นะครับ อยู่ที่เมนวัดบ้านน้ำอ้อม กำลังเผาศพ ศพมาจากกรุงเทพ ตอนนี้เผายากมากนะครับเนื่องจากฐานไม่ดี ฐานไม่ค่อยดี นี่นะครับคนเผา อาจารย์ปอยนะครับมาจากคุกสูง นี่มาจากคุกสูงนะครับมาที่ เมนวัดบ้านน้ำอ้อม ตำบลห้วยสำราญนะครับ วันนี้มาไกลหน่อยนะครับ อันนี้ก็คนเผาอีกคนนะครับเนี่ยมาจากโคกสูงเหมือนกันนะครับ ชื่ออาจารย์พจน์นะครับท่านนี้ เดี๋ยวอาจารย์ปอยเปิดให้ดูหน่อย ตอนนี้กำลังโอ้โหกำลังไหม้อย่างแรงเลยนะครับ กำลังไหม้ อันนี้จะเป็นตวงปลึงอาจารย์ ของสัปเหร่อ เวลา นำศพมาสู่ชาปนสถาน อาจารย์จะมีการปุนตวงปลึง คือใบเบิกทางของคนตาย โอ้ไฟกำลังแรงเลยนะครับ เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกันหน่อย จะมีคนแก่พวกยายนั่งจัดนั่งเตรียม ยายทำไร นั่งเล่นกำลังเตรียมของเนาะ โอ้นี่
ไอ้ไอ้กน้องว่าน้อง
นี่กำลังเตรียมของ
จ้านี่เสร็จแล้วค่ะ
ครับเอาไว้ตรงนั้นแหละครับผม เตรียมของไว้ เวลาเผาศพเสร็จจะมีการ แปรธาตุ ภาษาเขมรเขากลบเทียด
เทียน
กลบเทียดเนาะมันใหญ่ไหมน่ะ
ยาลูกเทียน
อืม หน่อย
ไอ้กี่บันสลักเจ๊กโชว์ไอ้กี่โยโม
อันนี้จะเป็นศพของบ้านตาดีบ้านตาดีเป็นหมู่บ้านสวยนะยายเนาะ
จ้า
อืมสระกุ้ยสระกุ้ย
บ้านกล้วย กล้วยเลยแม่เลยปรังนะฮะ
อืม อืม
ตะปะปิเลี้ยวมี
อันนี้จะเป็นบริบท ของวัด
รับได้หมด
ครับคลิปนี้เรามาชมกันแค่นี้ก่อนนะครับ